วันนี้พามาชมแปลงผักนะครับ อยู่ริมห้วยหลังวัดหนองเรือคำ ร่มรื่นมากครับห้วย เป็นห้วยยาวใหญ่นะครับ มีน้ำอุดมสมบูรณ์ตลอดปี ไทยบ้านก็เลย อาศัยน้ำจากลำห้วยนี่แหละครับ มาลดผักนะครับ มันครับ นี่แปลงผัก ไกลๆนู่นก็หอมป้อมนะครับ แล้วก็ผักสลัด เขียวๆใกล้ๆนี้ผักสลัดนะครับ แปลงนี้กำลังเตรียมดินครับ เรามาดูกันนะครับ ปีนี้สลัดงามมาก ใบอวบ สมบูรณ์ น่าทานเลย นะครับ ดูใกล้ๆเลย อ้าว นั่นพ่อตู้กำลังลงผักใหม่นะครับ มีหลานอยู่ด้วย ว่ายังไง กินนมหมดแล้วเหรอ นี่นะครับ แปลงที่เพิ่งลงใหม่ วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับ ผักนี้จะปลูกไปถึงเดือนห้านะครับ พอฤดูร้อนก็จะปลูกไม่ได้แล้วนะฮะ เอาไปขายที่ตลาดอำเภอโพนพิสัยบ้านเรานี่เองนะครับ อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนนะครับ กินผักกันเยอะๆครับ <laughs> พอตู้จะได้มีกำลังใจเฮ็ด แม่นบอหลานสาว ยิ้มจักหน่อย เออ เออ ยิ้มหวานเลย ติ๊ก <laughs> นั่นนะครับ ที่เห็นไกลๆนี้ก็เขียวๆ เยอะแยะนะครับ รอกินกันได้เลยนะครับ ที่ตลาดบ้านเรา คงจะพาชมกันเท่านี้แหละครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชม บรรยากาศวันนี้ดีมากครับ เมื่อเช้าอุณหภูมิก็สิบองศา และพบกันใหม่นะครับ ทุกๆท่านครับ